สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่เกม Mine Survivor นะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาตั้งเป็น Achievement ที่ไม่มีใครตั้งขึ้นมาเลย จากผลของการไป search ดูใน YouTube นะผมภารกิจ100 วันนี่ขึ้นมาเต็มหน้าเลยนะผม <laughs> ไม่อยากจะพูดเลยกูจะตั้งไปทำไมวะเนี่ยภารกิจ100 วันใช่ไหมคนตั้งเยอะเหลือเกินฉะนั้น เราจะไม่ตั้งภารกิจ100 วันนะผมเราจะตั้งในสิ่งที่เกมมันทำได้แต่มันทำได้ยาก เราจะตั้งเป็นภารกิจ40 Ruby นะผมเราจะตามหาภารกิจ40 Ruby กัน ดูนะว่าจะใช้เวลากี่วันเดี๋ยวเราเริ่มกันตั้งแต่วันนี้เลย เราจะใช้ทุกๆขุมกำลังของเรานะผมเพื่อที่จะทำให้ รูบี้ของเรางอกเงยนี่ไงเริ่มตั้งแต่ฆ่าไก่เก็บ4 เหรียญนะผม <laughs> ฆ่าไก่ไปทำ KFC นี่เห็นกวางเห็นกวางกวางใช่ไหม กวางใช่ไหม เดี๋ยวย่างเนื้อแป๊บหนึ่งนะกวางกวางกวางโอ้ยอย่าควิดเอ้ยหลบอุ้ยเอ้ยหลบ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  เอ้ยฟัดวิด เอาเอ้ยไม่หลบไหมละไม่หลบไม่หลบมันแล้วไม่ต้องหลบแล้ว โอเคไม่หลบก็ได้ แม่กดไม่เคยจะถูกเลยโอเคเราก็จะไปตามหาต่อโอ้ยเราเจอหมู หมูกับไก่ นี่เราฆ่าไก่นะผมถ้าไปเล่นโมบ้านี่ฆ่าไก่อย่างนี้ใช่ไหม ฆ่าไก่ เข้าใจใช่ไหม เข้าใจหรือเปล่าไก่ไงได้กี่บาท ฆ่าหมู ฆ่าหมู ผมมีทั้งหมูมีทั้งไก่แบบนี้ที่บ้านล้าวลานเลยเนี่ยกวางกระต่ายกวางกวาง เสียงร้องนี่มันเสียงกวางร้องหรือเสียงอะไรร้องว่างั้น เรามีไอเทมชิ้นใหม่มาด้วยนะ มันก็ไม่ได้ใหม่อะไรมากนะผมแต่ว่า ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่า ถ้าของไม่เหลือบ้านไม่ฟูคงไม่ได้ใช้กันนะ เราเจอไก่ไก่ไก่ได้7 บาทค่าไก่ได้7 บาทนี่มูลค่าชีวิตมีแค่นี้ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราเก็บขึ้นไป เก็บขึ้นไป เราจะทำงานหามรุ่งหามค่ำ รูบี้หนึ่งเนี่ยใช้ประมาณ 1,200 นะครับผม แล้วกูต้องฆ่ามอนฆ่าเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหได้5 บาท โถชีวิตแมงมุม แมงมุมโอ้ยหลบไม่ทัน โอ้ยหลบ หลบทันนะผมโอ้โหแมงมุมนี่สบาย โอเคย่างย่างอย่ากินอย่ากินกินของดิบไม่ดีไงเดี๋ยวเป็นปลอบ เฮ้ยเราเจอ ไดมอนด์3 อันแล้วนะ ไอตอนที่ตามหานี่ไม่เจอนะผม เดี๋ยวเราหาต่อหาอีกหน่อยแล้วกัน มีอีกไหม มีเจอหมาหมา หมาหลบฟันแล้วหลบ hit away รู้จักเปล่าโอ้นี่ทั้งกระรอกกระต่ายกระรอกกระรอกกระต่ายหมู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 นะผมไม่ใช่กระต่าย โอเคเรา ทำไม่นี่ด้วย เดี๋ยวผมจะเปิดแมปให้สว่างที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะผมด้วยการเก็บ โอ้เจอโอ้ยซอมบี้มา ซอมบี้มาทำไงซอมบี้มาก็วิ่งนี่ครับ โอ้โหดิฟโอ้ วิ่งกลับบ้านเลย ยืนทำอะไร เอาตีได้เฉย เออฟัน ใจเย็นโอ้โหเกือบโดน ไปแล้วเลือด120เอ้ยเลือดเหลือ214ไปแล้วใจเย็น เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวไปคุยกันกับป้อม ใจเย็นๆ <laughs> ลากมันเข้าป้อมนะผมในเมื่อสู้ไม่ได้จะไปสู้ทำไมใช่ไหม อย่าไปสู้มัน นี่ไงลด damage heal แล้วเราก็ย่างเตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้โอ้โห ความรู้สึกตอนนั่งกินเนื้อ นี่58วันแล้วนะผม มันอารมณ์ประมาณนั้นแหละใช่ไหม นี่กดลด Attack Speed ด้วยกินน้ำเข้าไป ซดน้ำเข้าไปขี้ด้วยแล้วกันเพื่อเป็นการฆ่าเวลา เราจะรวมเงินกัน3วันนะผมว่าเราจะได้รูบี้กี่เม็ด เราต้องไปลากออกไปลากกันมา ไปลากมาผีอยู่ไหนขอมาเยอะๆมีอีกไหม มีอีกเปล่า เมียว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 มานี่แล้วเอ้ยโอ้โหนี่มันยิงนี่มันยิงนี่ขึ้นเลยเมื่อกี้มันยิงนี่ขึ้นเลยมานี่เลย เอามีดมาฟันมัน ไอ้ ตามมาฟันตามมาฟันยันในบ้านเฮ้ยมันยิงอะไรแตก อ๋อ กับดักเรานั่นเอง ฟันมาดีมานี่เร็ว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  ไอ้ มันไม่มีอาถรรพ์อะไรที่จะหยุดเราได้หยุดเราได้เป็นไงตามมาเร็วๆเยอะๆมาเยอะๆทำอะไรตรงนั้นโอ้โห คืนนี้ได้เงินมากี่บาทเองวะเนี่ย โอ้มันมีของเก่าอยู่300กว่าบาท แล้ววันนี้มันได้มา น้อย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 ตาย โอ้ยได้น้อยเหมือนกันเนี่ยได้ตังค์เนี่ย โอ้เจอของดีซะด้วย มานี่เลย มานี่ให้ไวเลย จะขุดยากไปไหนโอ้โหกว่าจะขุดเสร็จ2อันกินเวลาไป2ชั่วโมง เราจะเก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่มันทำให้เรามีเงินนะผม เงินมาเงินมาสิเงินมาบอกให้เอาเงินมาไม่เชื่อย่างเนื้อผลพลอยได้ เราต้องไปขายของในธนาคารด้วยไหม ไปขายของด้วย วันหนึ่งขายได้10 อันเอง ไปขายของแล้วกัน ขายอะไรดี ในตัวเรามีอะไรให้ขายวะเนี่ย เฮ้ย ในตัวเรามีนี่อยู่เว้ย ในตัวเรามีทอง เอาทองไปขายสักหน่อย ขายทอง 30 บาท โอเคพอ ได้ตังค์มา897 บาทแล้ว เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย มีอีกเปล่า ถ่านนี่สำคัญนะผม เอาถ่านมาหน่อย ขอถ่านเอาไปทำอะไร เอาไปขายนะผม เห็นประตูไหม ไปเล่นตรงนู้นไป <laughs> มุกอะไรวะเนี่ย ขายทงขายถ่าน โอ้ ไร้สาระ โอเค เจอทอง นี่สรุปมาหาล่าสัตว์หรือว่า มา เก็บแร่หรือเปล่าโอ้ยเจอหมาป่าด้วย สวัสดีหมาป่า หมาป่า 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 โอ้ย เดี๋ยวเป็นหมาบ้าน เป็นหมาบ้านไปเลย เฮ้ย แต่มันได้เยอะอยู่นะ 25 บาท ค่าไก่แม่งได้5 บาท ค่าหมาป่าได้25 บาท เอาอะไร เอาแม่งทุกตัวแหละนะ มีอีกเปล่า แมงมุม แมงมุม โอ้โห แมงมุมได้23 บาท สุดยอด มา อู้ หลบไม่ทัน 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 โอ้ย ข้าวหมูได้15 บาทก็ยังดี โอ้ เนื้อนี่เยอะไปไหน กินเนื้อเลย เยอะ เยอะเกินไปแล้ว เยอะเกินไปแล้ว อ้าว เจอหมู หมู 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 หมูเลย หมูสมชื่อ เอ้า <coughs> เฮ้เฮ้เฮ้ เราเจอ yellow ด้วย คืนที่2แล้วเนี่ย จะได้ ruby กี่อันวะเนี่ย อย่าบอกนะว่า3คืนได้1 ruby นี่ โอ้ เจอ diamond โอเค มี diamond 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 เจอกวางด้วย โอ้ เจอกวาง กวาง กวางได้กี่บาท หลบ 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 หลบมา19 บาท โอ้โห กูลุ้นแทบตาย นึกว่าตัวจะตายนะผม นึกว่าตัวเราจะตายนะ หลบแล้วหลบอีก ได้19 บาท ค่าหมาป่ายังได้เยอะกว่านี้อีกอะ ไหนอยู่ไหนอีก โอ้ redstone ทำไมต้องเก็บ หลังจากที่น้องๆได้ tower ได้ป้อมไฟฟ้าอะไรพวกนี้ที่มัน up เป็นระดับสูงสุดใช้สูงสุดแล้วนะ มันจะมีสิ่งที่น้องต้องเอามาทำแน่นอน ก็คือทำไอ้ที่พี่ทำ ไอ้ที่ผมใช้อยู่นี่แหละ ก็คือที่ warp กลับบ้านนะผม เกมนี้มี teleport หมาป่าเป็นหมาบ้าน หมาขี้เรื้อน โอ้ยไม่ใช่ละ โอเค โอเค หมาป่าก็ได้ เอาเจอหมา เจอหมา เอ้ย กัดเจ็บ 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 โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า teleport เราจะเป็นยังไง ความสุดยอดแม่งมาแน่นอน มาดู teleport นิดหนึ่ง โอ้ ม บุ๊บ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 ว้าไม่ทันกินนะผมแหมสุดยอดมาไวเหลือเกินนะเนี่ย โอเครีเลือด แล้วก็ย่างเนื้อขอเนื้อย่าง ย่างเนื้อไป เนื้อนี่เต็มพิกัดแล้ว กินน้ำสักหน่อยเตรียมตัวเตรียมตัวเห็นไหม เห็นความเกรียนของมันไหม <laughs> นี่มันสุดยอดนะผม ขี้ด้วยแล้วกันขี้หน่อย ขี้อ๋อ ขี้โอเคเยี่ยม ซ่อม ซ่อมซ่อมมือเป็นไงเป็นไง ซ่อมเจ๋ง เรามี diamond อยู่30อันอัพเข้าไปดิ มันอัพได้3ป้อมนะเว้ยโอเคพอเก็บ10อันไว้ใช้นะ เฮ้ยมันไม่มาว่ะ ไปเรียกมันมาก่อนเฮ้ยมันไปตีตรงไหนแล้วอ่ะเฮ้ย you what you name Come on man come here come here อะไรประมาณนี้ไหม เฮ้ยเฮ้ยอะไรแตกอะไรพัง โอ้ยเฮ้ยมานี่มานี่ ทำไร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  ตีต้นไม้ทำไมวะน่ะ ไอ้นี่นิสัยไม่ดี เดี๋ยวต้องปลูกต้นไม้เพิ่ม นี่คืนที่2แล้วนะ โอ้แย่แย่แย่แล้วไม่มีต้นไม้เลยว่ะ โอ้เอาหินไปเก็บก่อนหินเยอะแล้ว โอ้ต้นไม้เราไม่มีเลย เราต้องหาต้นไม้แล้วก็ล่าสัตว์ด้วยใช่ไหม ได้ถ้ามันเป็นความต้องการ ขอมาเดี๋ยวเราจัดให้ เป็นไงกดบัฟโชว์บัฟข่มขู่ด้วย โอ้โหดูมันดิ โอเคธนาคารขายของหน่อยธนาคาร เดี๋ยวเราจะไปสรุปกัน ในคืนนี้นะแล้วก็ไปสรุปกันตอนเช้าว่าเราได้มากี่บาทนะผมแต่ตอนนี้ต้องซ่อมบ้านก่อนเดี๋ยวบ้านพังบ้านแตกสลายขาดหมดแล้วเนี่ย โอ้ใจร้ายว่ะ อย่างนี้เราก็ ไปล่าสัตว์ไม่ได้ไม่เป็นไรล่าสัตว์ไม่ได้ก็ตัดต้นไม้ ระบายอารมณ์ ล่าสัตว์ไม่ได้ล่าสัตว์ไม่ได้ตัดต้นไม้ระบายอารมณ์ฟันเข้าไปฟันมันเข้าไป แม่ ฟัน โอ้เสียงแมงกินอีกโอ้โหอะไรจะปวดร้าวขนาดนี้ มีอีกไหม มีอีกไหมมีอีกไหม อันนี้มีเปล่า อันนี้ได้มาอยู่ อันนี้ไม่ได้เลย อันนี้ไม่ได้อะไรเลยได้อะไรโอ้โหไม่ได้อะไรอีก ขอไม้หน่อยต้องการไม้ นึกว่าจะไม่ได้ดูแลบ้านอะไรมากนะก็เลยแบบ สบายสบายแต่ตอนนี้นี่งานเข้า วันที่3เราจะไม่ได้ตังค์กับพวกนี้แต่ไม่เจอสัตว์เลยนะถ้าเจอสัตว์เราจะแวะเวียนไปฆ่าสักหน่อยนะผม ขอไม้มารัวๆไม่เจออีก มีเปล่าโอ้โห ไอทีไม่อยากได้เจอจังเราเจอเหยื่อแล้วเราเจอเหยื่อ เราเจอหมูเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน รอหน่อยรอหน่อย เป็นไง ตอนนี้ที่แน่ๆเลยคือ ได้มาแน่ๆ1รูบี้ แล้วกูต้องใช้40รูบี้กว่าจะปลดล็อกโอ้โห อย่างนี้แหละนะชีวิตจนจริงๆเลยนี่ไงนี่ไง ฝนก็ตกโอ้โหทำงานในวันฝนตกอะไรมันจะ เอางี้แล้วกัน ในเมื่อขนาดนี้แล้วก็เอาออกมาซ่อมมันนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานะผมซ่อมไปเลย นี่ฟันเข้าไป อันนี้ลบทิ้งไปไร้ประโยชน์ไร้ประโยชน์ไร้ประโยชน์ ย่างเนื้อ สับต้นไม้ไป ไม่เจออะไรเลย โอเคได้มา1ต้นแน่นอน นี่ไง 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 ไม่มีอะไรเลยเฮ้ย3ต้น เรามีขี้อยู่22อันน่าจะช่วยได้ น่าจะช่วยได้เยอะ น่าจะ ช่วยได้เยอะโอ้ ได้ต้นหนึ่งโอ้โหเขายังชั่ว นี่เราต้องค่อยๆย่องเอาใช่ไหมเนี่ย สับมาสับมา โอเคได้มาประมาณกี่ต้น17ต้น17ต้นดูซิว่ามันจะช่วยบ้านเราได้เยอะขนาดไหน ไม้พวกนั้นช่างมันอุ้ยเจอกวางเจอกวาง กวาง กวาง กวางกวาง4ทีตายเป็นไง แม่สุดยอด นี่ไงบ้านเรา ดูมันตีซะเหี้ยนเลย ปูขึ้นไป ปูเข้าไป เดินติดอีก ผิดโอ้ผิดที่ ไม่เป็นไรอันไหนทำได้ทำไปก่อน ซ่อมเราต้องมาซ่อมเอ้าผิดอัน ซ่อมบ้านซ่อมบ้านซ่อมบ้านการดูแลรักษาบ้าน เป็นงานที่ดีนะผม อย่าขี้เกียจซ่อมบ้านเดี๋ยวบ้านจะพัง เดี๋ยวที่อยู่จะไม่มี ซ่อมไป แน่เป็นไงอันนี้อีก7อัน ตรงนี้อีก ตรงนี้อีกกลัวไหนกลัวไหนกลัวไหนเล่า ปูเข้าไปปูเข้าไป อะไรพังอีกอยู่ตรงไหน อย่าพังอย่าพังใจเย็น โอเคใจเย็น อะไรบ้านเราพังวะน่ะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นทำไมเกือบพัง เฮ้ยงงเลย โอเคนี่เป็นคืนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าวันนี้เราจะได้ คืนนี้สิไม่ใช่วันนี้ คืนนี้เนี่ยเราจะได้ เท่าไหร่สรุปรวมยอดทั้งวันเลย ต้องกินให้ขี้เยอะๆกินเข้าไปกินเข้าไป เฮ้ยวันสุดท้ายแล้วมาดิผี ผีมันไม่ให้ความร่วมมือเลยว่ะ อ้าวเอายิงอะไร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 โอ้ยมันเขี้ยวมันเขี้ยว hard mode ไล่กันจังเลย มันเขี้ยวจริงๆเลย โอเคเอาขี้ป้ายเข้าไปเฮ้ยอะไรพังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอะไรนักหนาเนี่ย มานี่ดิมานี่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  มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาโอ้โหมันตีฝั่งนี้ เอางี้เดี๋ยวเราไปเปิดทางเข้าให้เป็น2ทางเฮ้ยเป็นทางเดียวแต่ว่าให้มันใหญ่ขึ้นแล้วกัน น่าจะช่วยได้ มานี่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  มานี่เร็วๆ เอ้ยมาตามเข้ามา มาดี โอ้โหจะไปกระตุกกระจุกกระจิกอะไรตรงนั้น โอเคกินแล้วก็ต้องคลี่โอเค สิ้นสุดวันที่3ขายของ ขายได้9อันนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เป็นอันสรุปว่า3วันเราได้1 ruby นะครับผมแท้แด เห็นไหมได้1 ruby เห็นป้าตรงมุมขวาสุดอะตรงรูป ruby อะเราได้มา1 ruby นะครับผม แล้ว กี่วันมาเนี่ย <laughs> จะครบอะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นการอะไรอะ ถือเป็น achievement ที่ยังไม่มีใครทำนะผมมาร่วมติดตามกันแล้วกันว่า40 ruby จะใช้เวลานานขนาดไหนนะผมมาร่วมทดสอบกัน ว่าความเป็นไปได้มัน เป็นยังไง <laughs> ไม่โคตรเกรียนอ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ต้องลากันไปแล้วนะผม ยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ทำให้เรามาถึง1,000 sub ตรงนี้ได้ด้วยถ้าไม่มีเพื่อนๆก็ไม่มีเราในวันนี้นะผมยังไงก็ขอให้อยู่ด้วยกันนานๆนะผมร่วมเดินทาง ไปสู่ 2,000 sub หรือว่ามากกว่านี้ไปเรื่อยๆนะผมค่อยๆอยู่ด้วยกันอย่ารีบเบื่อกันนะผมโอเคยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผมแล้วเจอกันใหม่ใน ภารกิจตามหารูบี้ใน EP ต่อไปนะผม ตอนนี้ก็สวัสดีครับ